สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูดาอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้จำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงร้อยนะคะ อ่าทีนี้เรามาสรุปเนื้อ อ่าเด็กๆดูในกรอบนะคะ จำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงร้อยเป็นจำนวนที่นับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เช่น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เราจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนจะดูช่องว่างระหว่าง ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง มันจะเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งนะคะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มันก็จะเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งเขาเรียกว่าการนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ เราสามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือแทนจำนวนได้นะคะอ่าทีนี้เด็กๆมานับจำนวนปลากันนะคะว่ามีกี่ตัว อ่าเด็กๆดูจำนวนปลานะคะในหนึ่งแถวจะแทนจำนวนเท่ากับสิบเดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม มีสามแถวกับกี่หน่วยคะเด็กๆอ่านับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่วย สามสิบกับสี่หน่วยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังตัวอย่างนะคะเด็กๆดูนะคะแล้วก็จะมีเขียนเป็นเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เลขสี่นะดูดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะจำนวนที่ไม่เกินหนึ่งร้อย นับจำนวนมัดไม้นะคะมีทั้งหมดกี่ไม้คะกี่มัดคะกี่แท่งคะ อ่ะเดี๋ยวนับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่มัดก็แทนจำนวนสี่สิบนะคะกับอีกกี่หน่วยคะเด็กๆหนึ่ง สอง สองหน่วยใช่ไหมคะ สี่สิบกับสองหน่วยก็คือสี่สิบสองนะคะสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆตอบพร้อมกัน สี่สิบนะคะสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสองนะคะ อ่าทีนี้มันเด็กๆมาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะคะอีกเลขหนึ่งหกสิบสอง นะคะ เลขสองในหลักอะไรคะเด็กๆหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่เอ่ยมีค่าสองใช่ไหมคะ หกอยู่ในหลัก สิบมีค่าเท่ากับหกสิบนะคะ อ่าทีนี้คุณครูมีตัวอย่างอีกตัวหนึ่งจะให้เด็กๆทำนะคะ อันนี้จำนวนเท่าไหร่เอ่ยดูในป้ายนะคะ เท่าไหร่คะ หกสิบแปดใช่ไหมคะถ้าเขียนในรูปการกระจายจะทำได้ยังไงคะ ได้เท่ากับหกสิบบวกแปดใช่ไหมคะ อันนี้คือการเขียนในรูปการกระจายนะคะเดี๋ยวเพราะว่าเด็กๆต้องไปทำแบบฝึกในใบงานที่หนึ่งด้วยนะคะ อ่าต่อไปนะคะ การเขียนตัวเลขในรูปการกระจายก็คือการเอา ค่าประจำหลักสิบ มาบวกกับ ค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันได้ไหมระหว่างสี่สิบ สองกับหกสิบสอง ตัวไหนมันมากกว่ากันน้อยกว่ากันเด็กๆดูนิดนึงนะคะวิธีการเปรียบเทียบค่าประจำหลักถ้าหลักหน่วยเท่ากันให้ไปดูในหลักสิบนะคะถ้าหลักสิบเท่ากันก็ไปดูในหลักหน่วยนะคะดูสี่สิบสองกับหกสิบสองนะคะเด็กๆหลักอะไรเท่ากันคะ หลักหน่วยเหมือนกันให้ไปดูในหลักสิบนะคะสี่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ สี่สิบใช่ไหมคะอ่าไปดูหก หกในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่หกสิบระหว่างสี่สิบกับหกสิบ ตัวไหนมากกว่ากันน้อยกว่ากันคะ สี่สิบนะคะน้อยกว่าหกสิบใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เอามาเปรียบเทียบ สี่สิบสองมันก็จะน้อยกว่าหกสิบสองหรือหกสิบสองก็จะมากกว่าสี่สิบสองนะคะทีนี้เด็กๆมาดูใบงานที่หนึ่งนะคะ อ่าอันนี้เขาจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวตัวเลขไทยแล้วก็แสดงจำนวนเป็นตัวหนังสือนะคะ เด็กๆก็นับแท่งไม้ว่ามันมีจำนวนเป็นมัดๆเนี่ยกี่มัดมันก็จะแทนเท่านั้นสิบนะคะแล้วก็มานับหลักหน่วยแล้วเด็กๆก็ไปทำในช่องอย่างเช่นเอาช่องแรกเลยนะคะนับแท่งไม้พร้อมกัน มีกี่มัดคะมีสามมัดใช่ไหมคะมีกี่หน่วยสี่หน่วยแล้วก็จะได้เท่ากับสามสิบสี่เด็กๆก็ไปเขียนในช่องให้ตรงกับ กับคำสั่งนะคะคือตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ อันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะคะฝากให้เด็กๆไปทำด้วย อ่าเราจะไปดูใบงานที่สองนะคะ อ่าใบใบงานที่สองนะคะเขาก็จะเป็นเรื่องของจำนวนนับเหมือนกันแต่อันนี้จะเอามาเรียงลำดับ นะคะเรียงลำดับจาก น้อยไปมากจากมากไปน้อยวิธีการดูก็จะคล้ายๆกับการเปรียบเทียบให้ดูในหลักถ้าหลักหน่วยเท่ากันก็ไปดูในหลักสิบนะคะ อ่าอย่างเช่นตัวอย่างนะคะข้อหนึ่งเอาข้อหนึ่งเลยนะเรียงลำดับจำนวนยี่สิบสาม แปดสิบสอง ห้าสิบเจ็ดนะคะเราก็เอามามาเรียงกันก่อนยี่สิบสาม แปดสิบสอง ห้าสิบเจ็ดนะคะ มีหลักไหนเหมือนกันไหมไม่มีไม่มีให้ไปดูในหลักสิบนะคะเลขโดดในหลักสิบ จำนวนแรกคือสองใช่ไหมคะสองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบเด็กๆก็ใส่ลงไปเลยแปดอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นแปดสิบเด็กๆก็ใส่ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะคะแล้วก็ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบเราก็จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือเท่าไหร่คะ ยี่สิบใช่ไหมแล้วน้อยมากที่สุดก็จะเป็นแปดสิบทีนี้เด็กๆก็จะเรียงลำดับได้นะคะอันนี้คุณครูฝากไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในใบงานครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูดาขอขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ